ไอ้จัด แค่มาตามจีบไม่ได้คุกคามเออ
ลุงลุงลุงแก่เกินก็บอกลุงไปตรง
เออก็ลุงโอ้โหแก่แล้วหนูไม่เอาหรอกเออแค่นี้ คนเรามันจะพูดไม่รู้เรื่องหรอวะ
ๆเออ
นี่ยังไม่พูดอ่ะ เขาก็จีบซะเอง
ลุงแก่เกินก็แค่นั้นเอง
ไปมันดิ
ก็ถือกล้องให้มันอย่างเดียว
อืม
ก็มึงลุกมาสิกูจะ มึง
มันนั่งอยู่ฉันอุตส่าห์ไม่ใช้มันแกรู้ไหม
ไปมันบ้างเออกูจะทำอย่างอื่น กูไม่มาแล้วจะทำไง
มึงจะพลิกม้วนไปทำไมกิ้งไปตัดเลยแล้วก็ฉีกไปเลย โอ้โห
ไอ้นี่
เฮ้ย
ม้วนไปเขาก็จะว่าไอ้ ของเขากลับไปกลับมาเขาลองเขาแรงแรงไม่แรงก็ไม่รู้
มันเข้าอีกดู
มีดมีเนี่ยเตือนเข้าไป
มีดเฉือนเลย เอา แป๊บนึง
เขาท้าพิสูจน์เขาบอกว่าไม่แตกมีโฟม เขาส่วนลดให้มารีวิวเนี่ย เราก็ลองสิ
มีโฟมอยู่แล้ว
เออ
บ้านไหนไม่มีโฟมจอทีวียังมีโฟม มันเปิดน้ำไปไหน
เทียน
แม่ห้ารถเลยเว้ย สมสารเหรอ
ผม แต่เสียงรถไถยังไม่น่ามีแรงเลยแบบปุ๊บ
คันน้อยเดียวเอง
ตั้ง
มีรถฟอร์ดนู่น
ตั้งรอบเดินเบาด้วยนะ
แล้วพรุ่งนี้ เฮ้ยชั่วโมงเท่าไหร่ลุงเดี๋ยวจะหาว่าทะเลาะกันห้าร้อย ชั่วโมงเท่าไหร่
แพงยังเอา
ถูกและไอ้บ้าไอ้คนที่มาทำให้เราว่าเท่าไหร่
บ้า ที่อื่นเขาแปดร้อยพันแล้ว
แปดร้อยคนที่มันดันให้เรานั่นไง
อะไรวะเนี่ยอ๋อ อะไรวะเนี่ย อ๋อของเก่า
มีของเก่า ไม้นะครับ
ไม่ใช่กระสอบ
เรา บอก ดันด้วยเลยไหมชั่วโมงละห้าร้อยบอกเดี๋ยวผมดูให้ คนอายุมากเขาดำเป็น มีชิงชัวเหมือนเด็กวัยรุ่น แกก็คุย บอกเดี๋ยวผมไปเอง เด็กมันทำไม่ได้อะวิ่งคณะไม่ได้ ได้ก็ไถ
เขาทำมาไม่รู้จะกี่นาแล้ว
อืม
กูยังวิ่งไม่ได้เลยยังปรับผ่านยังไม่เป็นเลย ไปนายนั่นน่ะ
มึงอะ อายุมึงอะ
ใครวะรุ่นตอนนั้นใครวะครั้งแรกในชีวิตเลยโป่งนก
เฮ้ย stop ก่อน stop ก่อนเดี๋ยวเกินสี่นาทีแล้วส่งไม่ได้